ก็เป็นข้าวโพดหนาหนาวนะครับถ้าบ่คลุมผ้ายางก็คือว่าบ่ใหญ่ ก็คือว่าบ้านนี้จะหนาวแฮงนะครับตอนกลางคืน ก็จะเฮ็ดนำกันสามคนนะครับ สำหรับเครื่องคลุมผ้ายาง ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกเพิ่นกันครับผม เพิ่นก็อาจจะฟังบ่รู้เรื่อง เกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์บะคูดบะคูดโลวิสนิมซิโนนี่ครับคือว่าสายยางคือว่าข้าวโพดเมลอนนี่สายยางเพิ่นจะบ่ให้ถมไว้ข้างในนะครับ เอาไว้เพื่อมาเช็คน้ำนะครับมาเช็คน้ำหรือว่ามา มาเช็คน้ำหรือว่า เออมาล้างสายยางก็ต้อง ต้องให้สายยางโผล่ออกมานะครับคือว่าบ่ให้สายยางอยู่ข้างในนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางที่พาพี่ๆน้องๆพาท่านผู้ชมมาชม วิธีการ ปูผ้ายางนะครับสำหรับเมล็ดพันธุ์นะครับมันก็สิหยอดหยอดไว้ตรงนี้นะครับเมล็ดพันธุ์นะครับนี่ครับ ก็จะหยอดลงไปในนี้นะครับประมาณ ประมาณสองข้อมือนะครับความลึกนะครับ หยอดลงไปเพิ่นเพิ่นก็จะปักเหล็กอยู่ข้างๆนี่นะครับนี่ ก็คือว่าปักเหล็กไว้ข้างๆแล้วก็คลุมผ้ายาง คือว่ากันเวลาเพิ่นเกิดก็ได้เพิ่นเกิดขึ้นมานี่เลยนะครับ ระบบน้ำก็สิอยู่ตรงกลางนะครับวางสายยางสายน้ำหยดไว้ตรงกลางเลยนะครับ นะครับ ก็เหลือร่องหนึงนะครับคือว่าผมมาบ่ทันนะครับ เดี๋ยวก็พาพี่ๆน้องๆไปชมนะครับเพิ่นกำลังกำลังจะกลับมานะครับ ก็จะเสียงดังจักหน่อยนะครับ นี่ครับบ่าวเล่เป็นผู้ขับนะครับก็จะใส่ใส่คนขับคนหนึ่ง ใส่คนขับคนหนึ่งแล้วก็ อยู่ข้างหลังสองคน ก็เครื่องเพิ่นก็จะใส่ม้วนม้วนผ้ายางคือว่าไว้ตรงนี้ก็จะมีลูกกิ้งนะครับคือว่าทับไว้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผานแถกนะครับมีหน้าที่แถก แถกดินออกนะครับแถกดินออกตัวนี้ก็ล้อนี่ก็จะจะเหยียบผ้ายางไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผานอีกตัวนึงคือว่าผานกบดิน นะครับประมาณนี้เลยนะครับ พอเพิ่นได้ มาฮอดตรงตรงที่ว่าหัวน้ำเพิ่นก็จะยกขึ้นนะครับนี่ พอถึงหัวน้ำแล้วก็ยกขึ้น
ฮะ ตามมันเนาะที่ไหนมันก็ได้เฮ็ดที่เก่าหั่นล่ะ อีก อีก
นี่คือว่าวิธีต่อน้ำเพิ่นนะครับนี่ ระบบน้ำของเพิ่นนะครับ
วันลอยวันลอยลงไปลงไปนิด บอกไว้ในพ่อแล้วพ่อแล้วยอด
นี่ครับวิธีการ ปูพยางนะครับปูพยางหรือว่าคุ้มพยาง คุ้มพยางข้าวโพด เพิ่นก็จะใส่โตคือว่าเป็นผาน เป็นผานทั้งหน้าตัวหนึงแทกดินออกมาก่อนนะครับ พอผานตัวนั้นแทกดินออกมาแล้วก็ก็จะใส่ล้อคือว่าล้อนี่ก็จะมีหน้าที่ หน้าที่คือว่ากดพยางไว้ กดพยางไว้แล้วก็จะมีผานอีกตัวหนึงนะครับนี่ ก็จะเป็นผานตัวนี้ก็จะมีหน้าที่คือว่า ถมดินนะครับ ทันสมัยครับบ้านนี้ คือว่าบ่มีหยังก็นั่งได้นะครับนี่ ถ้าดินแก่นก็ต้องยืน ลุกขึ้นยืนนะครับถ้าดินแก่นเนี่ย ถ้าดินแก่นก็ต้องลุกขึ้น คือว่าเหยียบเหยียบกดกดดินลงให้มันถมนะครับ ทางนี้ก็จะแม่นบ่าวโจหนองหาน บ่าวโจหนองหานกับบ่าวอาทิตย์ แผนกคุ้มทั้งหลัง ก็คือว่าบ่าวอาทิตย์นี่ก็อาศัยว่าตัวใหญ่เนี่ยจังหน่อย ให้ไปอยู่ทางดินแก่นๆนะบ่าวอาทิตย์เนี่ย
ห้าสิบโลห้าสิบโล
ห้าสิบโลส่วนบ่าวอาทิตย์ว่าเสียอยู่บ่ครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาบ่าวอาทิตย์ห้าสิบโลนี่
นักจนได้ปรับปานขึ้นเนาะ
ทางคนก็จะเป็นบ่าวเล่เป็นคนขับรถ มันก็จะมีตัวปรับอยู่ครับ สำหรับที่ว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นบ่าวโจเป็นผู้ปรับ ก็คือว่ากับเบิ่งว่ามันตรงบ่ตรงนะ ก็จะปรับผันขยับได้นะครับนี่ จะลองไปปรับใส่เบิ่งนะครับบ้านเฮา สำหรับเครื่องวางสายยางเพิ่นก็สิประมาณนี้เลย ทันสมัยครับบ้านนี่ นี่ครับสำหรับที่ว่าเพิ่นเอ่อสำหรับที่ว่าเพิ่นปูแล้วแล้วหรือว่าคุ้มแล้วแล้ว ก็สิประมาณนี้เลยนะครับ คุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือว่าถมดินเรียบร้อยเบิดนะครับ ก็สำหรับรถนี่ก็จะจะถมได้คือว่าเป็น ร่องตรงนะครับ ถ้าเป็นตรงหัวร่องหรือว่าหัวน้ำก็จะใส่ค้นถมเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆไปรับชมอีก เทื่อนึง ที่ว่าเพิ่นใส่บักกระจกถมเอา ก็คือว่า บ่ให้อากาศเข้าไปเลย คือว่าข้างในนี่ปลูกข้าวโพดนี่ จะบ่ให้อากาศเข้าไปเลยนะครับนี่ จะปิดปิดเบิดเลยเพราะว่ามันหนาวนะครับบ้านนี้ นี่ครับบรรยากาศ มื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดบ่หลายเพิ่นเฮ็ดประมาณจัก ผมว่าประมาณสิบกว่าสิบกว่าร่องนะครับ สิบกว่าร่องก็หลายเพราะว่ายาวมันยาวนะครับ ว่า บรรยากาศตอนแลงๆพาพี่พาน้อง มาชมรถ รถคือว่ารถคุ้มผ้ายางนะครับ คือว่าคุ้มผ้ายางข้าวโพดคือว่าเพิ่นปลูกข้าวโพดหน้าหนาวบ้านนี้ถ้าปลูกข้าวโพดช่วงหน้าหนาวก็จะต้องใส่ผ้ายางคุ้มนะครับ แตงโมก็จะคุ้มคือกันแตงโมก็ถ้าปลูกแตงโมก็จะใส่ผ้ายางคุ้มคือกันแต่ว่า แตงโมเพิ่นจะปักเหล็กลงต่ำกว่านี้จักหน่อยนะครับแตงโม เพราะว่าแตงโมเพิ่นบ่มีไอ้ แตงโมเพิ่นบ่บ่สูงนะครับเพิ่นจะเป็นเคียแต่เพิ่นจะคุ้มต่ำๆนะครับผ้ายางแตงโม แต่ข้าวโพดจะจะคุ้มสูงจักหน่อยนะครับก็ไปชมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆไปชมที่ว่า รถเพิ่น เพิ่นปูเออรถเพิ่นถมดินบ่ได้ก็คือว่าใส่คนถมเอาเดี๋ยวผมพาพี่พาน้องไปชมเดี๋ยวไปรับชมน้ำกันเลยครับผมครับสำหรับตรงที่ว่า รถเพิ่นมานะครับคือว่ามาสุดสุดตรงที่ว่าเป็นหัวร่องก็จะใส่คน ใส่คนถมเอานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นนักศึกษานักศึกษาวันดาครับ ที่ว่าเพิ่นได้มาเฮ็ดงานนำกันนะครับ ก็จะมีสี่คนนะครับสำหรับไอ้ที่ว่าถมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ชโลมชโลมด็อกเตอร์ บ่ฮู้ครับเพิ่นบ่ฮู้ภาษาเพิ่นเพิ่งมานะครับ เพิ่งมาได้บ่หลายมื้อ เพิ่นเพิ่งมาได้บ่หลายมื้อนะครับก็คือว่าเพิ่นบ่ฮู้ภาษานะครับก็เว้าเป็นภาษาฮิบรูเพิ่นก็จะฟังบ่ฮู้เรื่องนะครับ ก็ต้องเว้าเป็นอังกฤษแต่ว่าผมก็เว้าอังกฤษบ่ได้นะครับ การทำงานของเพิ่นก็สิประมาณนี้เลยครับผม ก็คือว่ารถรถไถเพิ่นก็สิมีหน้าที่แค่ว่า ปูผ้ายางมาแค่สุดหัวร่องแล้วเพิ่นก็จะตัดออกตัดออกก็จะใส่คน คือว่าใส่คนมาถมตรงหัวร่องนะครับ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เลกาเลกานี่ครับเดี๋ยวผมบอกเพิ่นจักหน่อยก่อนครับเพิ่นคือว่าคนใหม่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นนะครับเดี๋ยวจะบอกเพิ่น ซิโนซิโนบะคุดโลบิสนิม ตายเดียว ทิโนบะคุด
Yivaneho.
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกเพิ่นกันครับผม เพิ่นก็อาจจะฟังบ่รู้เรื่อง
Ntabwo ushaka
เกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์บะคุดบะคุดโลวิสนิมทิโนนี่ครับคือว่าสายยางคือว่าข้าวโพดเมลอนนี่สายยางเพิ่นจะบ่ให้ถมไว้ข้างในนะครับ
biragoye. Ni kure cyane kandi iranagonga.
เอาไว้เพื่อมาเช็คน้ำนะครับมาเช็คน้ำหรือว่ามาไอ้ มาเช็คน้ำหรือว่า
Mbese ubwo uyikwepye igacika.
ไอ้มาล้างสายยางก็ต้อง
Ntabwo yacika.
ต้องให้สายยางโผล่ออกมานะครับคือว่าบ่ให้สายยางอยู่ในนะครับ
Ahubwo binyeretse ko ibiryo urya ntazi ahantu bijya ni gake.
บะคูดอะคัด บะคูดอะคัดบักเซนโนบยะ
Ibiryo
อะคัดอะคัดนี่ครับคือว่าเพิ่นบ่ฮู้ผมก็ได้บอกเพิ่นนะ
Njye ntabwo
ครับ
Nabyo ntibiri bukunde.
<laughs> เพิ่นก็เป็นเป็นนักศึกษาที่ว่ามาใหม่อยู่ ก็คือว่าเพิ่นบ่ฮู้จักนะครับ
Ko nabonye se yigonda.
พยางไปฮอดไสเพิ่นก็สิถมไปฮอดหัน เพิ่นเพิ่นบ่ฮู้ ก็คือว่าเพิ่นหัวตะพึ่งมาเฮ็ดงานได้ประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละครับ นี่แหละครับวิธีการที่ว่าถมพยางก็สิประมาณนี้เลยครับก็
Ibyo nariye
ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งนะครับ นี่ครับรถเพิ่นก็จะมาบ่สุดเพราะว่า รถเพิ่นก็จะ
byagiye.
จะปูมาสุดแล้วเพิ่นก็จะตัด คือว่าตัดไว้เพิ่นก็จะไปเฮ็ดร่องไม้เลย หัวร่องเขาก็ต้องมาถม คือว่ามาถมบ่ให้อากาศเข้าไปใน
Aho ni imashini igomba kuba yahageze.
ใน ในข้าวโพดเขาได้เลยนะครับ คือถมให้เบิดเลย นะครับอบุดาโตบโลโตบยม บ่รู้ครับเพิ่นฟังบ่รู้เรื่อง <laughs> กูด กูด <laughs> ฟังบ่รู้เรื่องครับผม <laughs> เพิ่นก็เพิ่งมาเพิ่นก็จะเว้าได้แต่อังกฤษแต่ผมก็เว้าอังกฤษบ่ได้ เพิ่นเว้าอังกฤษบ่ได้ผมก็จะเว้าได้แต่ฮิบรูบัดก็จะสื่อสารกันแบบว่าลำบากจักหน่อย
N'icyongereza ntabwo kibenteresa ubanza cyane.
นี่ครับวิธีการเฮ็ดงานของเพิ่น เป็นนักศึกษาแอฟริกาเอ นักศึกษาวันดา ตาวันดา วันดาครับนักศึกษาวันดาครับผม นี่ครับประมาณนี้เลยคือว่าเรียบร้อยแล้วก็สิถมประมาณนี้แหละครับผม ก็จะโพโพปลายสายยางไว้สำหรับที่ว่าเขาจะมาเช็คเบิ่งว่า น้ำมันมาประมาณนะครับ น้ำจากสายยาง นะครับ ก็จะเฮ็ดเป็นร่องๆไปนะครับ
Vanamo akantu mani, ntongere kugigira.
ตัวนี้ก็คือว่าถมเรียบร้อยแล้วครับนี่
Mbese ni ukubera iki bazigonda kuri barangiza bakazisohora?
ก็คือว่าเพิ่นปลูกแล้วแล้วเพิ่นก็จะให้น้ำเลย เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆไอ้ เปิดน้ำเบิ่งนะครับนี่ครับ คือว่าเพิ่นปลูกเสร็จแล้วคุ้มพยางเรียบร้อยเพิ่นก็จะให้น้ำเลยนะครับ ครับสำหรับตัวที่ว่าตัวปิดสายยางเพิ่น น้ำแห้งนะครับน้ำบันเนี่ย นะครับ ก็คือว่าปลูกแล้วก็ให้น้ำเลยนะครับนี่ครับสำหรับการทำงานของเพิ่นเพิ่นก็จะถมที่ว่าถมหัวร่องแล้วเพิ่นก็สิย่างเช็คข้างในอีกเทื่อนึง ก็คือว่าเช็คเบิ่งความเรียบร้อยที่ว่ารถ รถเพิ่นเฮ็ดมันก็จะมีหม่องที่ว่ามันเปิดที่ว่ามันเอ่อมันปิดบ่สนิทก็ต้องเช็คนะครับ
N'igice arenzeho itatu.
เขาเขาพุ่นละร่องเลยดอกเตอรอาคัดอาคัด นะครับก็เพิ่นก็จะเข้าพุ่นละร่องนะครับ คือว่าถมหัวร่องเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับนี่ ถมหัวร่องเรียบร้อยแล้วแล้วเพิ่นก็จะย่างเช็คไปเรื่อยๆคือว่าเช็คไปจนสุดพุ่นละครับนี่ ความยาวนี่ก็ประมาณโอ้ผมว่าประมาณห้าร้อยเมตรได้อยู่ครับความยาว นี่ครับ แต่ละร่องแต่ละร่องนะครับความยาวของร่องไอ้ข้าวโพดนะครับ ประมาณห้าร้อยเมตร นี่ครับ เพิ่นก็จะเช็คเบิ่งว่าตัวใดที่ว่ารถรถถมแล้วมันบ่ดีก็จะ ก็คือว่าถมอีกเทื่อนึง ก็คือตรวจความเรียบร้อยนะครับก่อนจะเลิกงาน การทำงานของเพิ่นก็สิ ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับตอนเช้าตอนเช้าเพิ่นก็จะปักเหล็ก การทำงานของเพิ่นนะครับ ตอนเช้าเพิ่นก็จะปักเหล็กปักเหล็กแล้วๆก็จะ ปักเหล็กแล้วๆก็จะมีรถมา มาปูผ้ายางปูผ้ายางก็คือว่า นักศึกษาเพิ่นก็สิ มาเช็คมาถมดินนะถมดินน้ำก้นเลยนะครับ นะครับก็เช็คไปพุ่นละร่องละร่องนะครับ ครับการทำงานของเพิ่นมื้อนี้นะครับ นี่นะครับวิธีการคือว่าปลูกข้าวโพดเมล่อนปลูกข้าวโพดหน้าหนาว เพิ่นก็สิคลุมผ้ายางนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่ๆน้องๆไปรับชมที่ว่าระบบน้ำเพิ่นพร้อมคือว่าเพิ่นข้าวโพดนี่เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็จะให้น้ำเลย พอเพิ่นเปิดน้ำใส่นี่ก็เพิ่นน่าจะเปิดอยู่ประมาณเบิดคืนเลยน้ำนะครับเปิดให้เปียกไปเลย
Ukuntu babibara buriya
เปิดจากนี้ไปฮอดมื้ออื่นพุ่นล่ะครับเพิ่นค่อยสิปิดน้ำนะครับ ก็คือว่าเปิดเปิดน้ำใส่เรียบร้อยแล้วก็ ประมาณบ่เกินสามมื้อ สามมื้อก็จะเกิดเลยนะครับข้าวโพดนี่ นี่ครับทันสมัยครับบ้านนี้ทันสมัยแล้วก็รวดเร็วนะครับเฮ็ดอีหยังคือว่าเพิ่น เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็จะนับมือไว้เลยนะครับ ระบบน้ำระบบปุ๋ย ก็คือว่าพร้อมเลย ก็คือว่าเฮ็ดหยังก็เป๊ะๆเลยนะครับ ก็สิได้เก็บผลผลิตเข้าโรงงานตามตามมื้อที่โรงงานต้องการเลย เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งระบบน้ำนะครับเดี๋ยวไปรับชมระบบน้ำนำกันเลยครับผม ระบบน้ำมันก็จะจะฝังไว้ใต้ดินเลย ก็คือว่าใส่ใส่เป็น เป็นเล็บไล่นะครับเล็บไล่ต่อ ต่อออกมาเพื่อที่จะให้น้ำนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็จะให้สำหรับหัวน้ำหัวนี้เพิ่นก็จะให้อยู่ประมาณ คือว่าตอนนี้เพิ่นปลูกได้อยู่สิบกว่าร่องนะครับเพิ่นก็จะให้น้ำอยู่สิบกว่าร่องนะครับ
Man,
ก็ลองไปปรับใส่เบิ่งนะครับบ้านเฮา
irahari.
ก็คือว่าปลูกเรียบร้อยคลุมผ้ายางอิหยังเรียบร้อยแล้วก็คือว่า เปิดน้ำใส่เลยนะครับ
Nyine tugende uruhande rumwe.
บ่เกินสามมื้อก็ข้าวโพดก็สิเกิดเลยครับนี่
Bana barajya kutugeraho twabisomye.
สำหรับตรงเอตรงกลางเป็น สำหรับตรงกลางที่ว่าเป็น เป็นระบบน้ำเพิ่นนี่ก็คือว่าเพิ่นบ่หยอดข้าวโพดนะครับ บ่หยอดข้าวโพดก็จะถมไว้คือว่าบ่ให้อากาศเข้าเลยนะครับถมเบิดเลยผ้ายางนี่ ปิดหัวปิดท้ายนะครับปิดให้เบิดเลย บ่ให้อากาศเข้าเลยนะครับ แล้วก็เปิดน้ำใส่เลย
Ode,
ผมก็สิพาพี่ๆน้องๆมารับชมพอได้ไปปรับใส่อยู่บ้านเฮานะ
niba koko wabivuze
ครับ
batipe baza batazi gutwara
ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับบ้านเฮา วิธีการที่ ว่าเพิ่นปลูก
twakagombye kuba natwe ariko biri suppose ko
ข้าวโพดหน้าหนาวนะ ครับหรือว่าบ้านเฮาเฮ็ดเฮ็ดช่วงหน้าหนาวก็
baza bakatwigisha ibintu
มันก็จะดีนะครับ เพราะว่าข้าวโพด นี่มันมักอากาศร้อนๆนะครับเฮาต้องคลุมผ้ายาง
noneho tumeze nk'uko.
ไว้นะครับ
Twebwe se tumara imyaka itanu man.
ถ้าเกิดว่าบ่คลุมผ้ายางนี่มันก็จะบ่ใหญ่เลยนะครับมันจะลั่งเลยนะครับเกิด
Oya, natwe iyo twahamara yose.
ขึ้นมาก็ลั่งเลย
Eh.
ก็สำหรับไอ้ คลิปนี้นะครับน้อยโคกกลางก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมของพี่ๆน้องๆของท่านผู้ชมครับ ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม